พ่อสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อวันทานะคะ เอฟ ซี บ่ได้มาหาพ่อดนแล้วได้เนี่ยเป็นยังไงพ่อสำบายดี
สำบายดี
ค่ะ อืม เป็นยังไงสุขมันบ่
ถูกมาอยู่
ฮะ
เออ
เอามันอยู่ว่าสั่นพี่น้อง หมายความว่าจังไดนี่
แล้วงานก็ออกศูนย์หกได้อยู่
ฮะ เอาเมื่อกี้พ่อกระถือตีโอ้ยหนูว่ามาบ่เห็นพ่อเด้บังหันแม่นบ่
เนี่ย
อื
ไปขอปูนี่บ่พอมามาโชคดีแท้
ม
ไปขอปูห้อยละดอนปู
ครับ
ค่ะ โอ้ได้เลขอยู่บัดติ
ได้เรียกอยู่
ได้จะได้มาจะได้พ่อ
ได้บางหันมันเป็นศูนย์ศูนย์หกลาง
ค่ะ อ๋อได้ศูนย์หกลาง
เอาก็ถือเบิดบ้านนะแต่ว่าไปหลายพุละสาวสามสิบบาท
ฮะ ได้จะได้เกาะ
ได้พุละสามสิบสี่สิบบาทนี่แหละ
โอ้ได้ได้มาจากไสค่ะ
ได้มาจากกันป้ายรถเขาแน่ก็มันเขาดอนปูจุดถูก
อื ม ค่ะ ได้มาจากหันแม่นบ่จากดอนปูตาเฮานั่นติ
เออ ดอนปูตา
คนคนกระถึกหลายอยู่แม่นบ่ค่ะ
เขาจะ คนตึกหลายอยู่เป็น
อื
ห้าสิบหกสิบคนอะไรอย่างนี้ทั้งตำบลน้ำเขียวเขาหลายอยู่
ม ค่ะ
พอได้เลขกลับไปบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยมีโชค
เออ มีอะไรบ้างนะมันลมขางอย่างนี้หมาขวด
บ่
ขามัน
อ๋อค่ะไม่ค่ะ
แต่ว่ามือเลี้ยงปูวันที่สิบสี่วันพุธ
ค่ะ ค่ะ
ขอปูไว้แล้ววันที่รางวัลที่หนึ่งอีก
ขอ ขอ
เศร้าดิ
ขอปูไว้แล้ว
เออแต่ว่าทุ่มเขาลงสอท่อลงนายกเทศมนตรี
อืม ค่ะ
เขาไปจุดธูปขอนั่นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
คันมันขึ้นเบอร์หนึ่งมันติเขาว่าท่านมันก็ขึ้นมาอยู่เศร้าดิ
อืม ค่ะ
ได้หนึ่งสี่หนึ่ง
ค่ะ
หลานสาวน่ะไปจุดเศร้าดินั่งเก็บมันไปจุดขอก่อนนะ
ครับ
ขอ ขอรัฐบาลเฮานี่บ่
ขอรัฐบาลนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสมัครได้ทุ่มทีมงานเบอร์หนึ่ง
อื
คันที่เขาคันคันคันเขาหันได้เลขหนึ่งนะว่าท่านเพิ่นว่าเศร้าดิ
ม อ๋อคันเขาก็คือขอให้ได้เลขหนึ่งนี่ละ
เออก็เลยขึ้นมาบัดได้หนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งสี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
เออเพิ่นไปบาให้มันเขาสวท่อเพิ่น
ค่ะ
ทีมงาน
ค่ะ
นายกกับเบอร์หนึ่ง
ไปขอดอนปูตาเนาะพ่อเนาะ
เออ
ก็มีหลายคนอยู่ดอกไปขอเนาะ เพราะว่าปูเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ทุ่มทีมงานเบอร์สองบ่ บ่ได้ไปขอเขาเจ้าบ่เข้าไปเขาเจ้าบ่เสียดอกว่าซั่น
อ๋อ มีแต่เบอร์หนึ่งเสื้อ
เออมีที่เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
บางเขาลงพยาบาลนั่นก็เขาไปขอให้เบอร์หนึ่งเขาก็เขาอยู่ได้ล่ะ
อืม ผู้ใหญ่บ้านก็ได้พร้อมบ่ไปขอปู่นี่
เออได้วัน ได้วันวันที่ ยี่สิบยี่สิบเก้าอ่ะ
อ๋ออันวังหันน่ะไอ้ได้ยินแต่ว่าไปขอ
ยี่สิบเป็น นะ
ว่าให้เขาผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อยู่ดอนปูตา
นี่เขา
บัดนี้ขอก็เลยได้แม่นบ่พ่อ
ได้ผู้ใหญ่บ้านนี่
แสดงว่าไอ้ดอนปูตาเฮานี่ ของานได้งานขอโชคได้โชคบ่พ่อขอเงินได้เงินบ่
ได้จ้ะ มือเด็กน้อยมีเฮ็ดที่ดินเขาก็
คนละค่ะ ค่ะ
เขาเขาก็บอกว่าสองหน่วยครับ
ครับครับเดี๋ยวผมว่า
ที่หลายหน่วยอยู่นี่
อิหยัง
ตัวหนัง
อืม อ๋อเป็นหยังนั่งนี่ก็ได้ค่ะ เอาเว้าต่อเลยพ่อ เอฟ ซี ฟังอยู่
มานี่ก็เลยเขาเจ้าก็เลย ขวาไว้นะมันเลยเขา
ค่ะ
เขาทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยเหมือนกัน
โอ
ก็เลยว่าที่หาในมางานไหนวันที่สิบสี่
้ แสดงว่า ประสบความสำเร็จเพิ่นเมตตา
มันก็เลยว่าไปนี่ไป ไฟไหม้จับก็เลยไปต่อน้ำไว้แต่เลี้ยงปูครับไปเจียดเขาว่าที่มีหมอลำมาสลองให้ปูท่าน
โอ้ ไปขอปู่ ขออันผู้ใหญ่บ้านได้ผู้ใหญ่บ้าน บัดนี้ก็เลยสิฉลองบ่พ่อ
เขาวางสั้นละแล้ว
ฉลองเอาหยังมางานอันปู่พ่อ
ว่า ยินแต่เขามาว่าเขากวนว่าที่เอามารับสิ่งนะ
โอ้ พ่อใหญ่
ให้ปูมันม่วนแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นให้โชค
กวนเพิ่นก็สิ กวนจำคือมักม่วนแท้งวดนี้
จักปีกับปูปูเพิ่นให้พอ
วันปีแรกก็มารับสิ่งมาลงปีกายนี่เอาวงดนตรี
ครับ
ค่ะ
ปีนี้เขาก็คว้าว่าเดี๋ยวมารับสิ่ง ปี
ถ้าจำมาผิดปีแรกนะครับเนาะผู้ใดอยากปลดหนี้ธกสให้ซื้อตัวใดก็พอ
เออ เออ หก
จำได้บ่แปดห้าคือห้าแปด
หก หกเก้าศูนย์
ปีกายนี่ครับเก้าศูนย์ ปีก่อนไหมครับ
ไม่ ปีก้อนนี้แปดห้าเนาะ
ครับ เป็นประกาศใส่ใหม่ไหมครับ
แปด นะปีปีแรกกันแปดห้า
ปีแรกแปดห้าปีสองอิหยังพ่อ
ครับ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ปีนี้ได้บาทนี่
ปีนี้คิดว่านี่ที่ว่าอันนั้นแต่ว่าเขาเจ้าไปจุดก้อนนี่มันขึ้นมาแล้วแต่ว่า มือเลี้ยงปัวยังจะจุดไหม
ค่ะ
ซุ่มเขาเจ้าเขาเจ้าบ้าในสวทครับนั่นมัน
ครับ
มันขึ้นมาเมื่อเช้านี่ได้หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
วันจะตรงกันบ่นะพ่อเนาะ
อ่ามันติดตรงว่ามือเลี้ยงปู
ครับ
คือได้สามตัวได้หนึ่งสี่หนึ่งเนาะเป็นรัฐบาลมันบ่พ่อ
มันรัฐบาลนี่แหละเขาขอไว้ถึง
รัฐบาล
เบอร์เขาเขาว่ากันเขาเลข ที่ขึ้นเลขหนึ่งมาให้เลขสอง
ค่ะ
มันเลยขึ้นเลขหนึ่งก็ว่าเออได้แล้ว
ครับ <laughs> มันใจปูเลยเนาะครับ
ค่ะ
เออ
เนาะขอกับปูนี่
ขอกู
ผู้เพิ่นกะขออีหยังก็ได้อันนั้นเนาะพ่อเนาะ
ลังผู้ใหญ่บ้านก็เขาขอให้
แน่นอน
ให้ผู้ใหญ่ ไปเว้าให้นี่ละก็ได้ได้ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ อืม
ลูกหลานนะ ผู้ใหญ่กวนมันมันเว้าว่าก็เลยมาเมื่อกันไป
ค่ะ
ก็ว่าให้เขาได้เบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งแล้วหัน
ครับ แต่ก็รอติดตามอีกเนาะพอเนาะ
เออ
ในวันพุธที่สิบสี่นะครับ
เออวันพุธวันที่สิบสี่ จังว่าเขา เมื่อวานนี้เลี้ยงอยู่กลางบ้าน ก็เลย
อีหยังก็เลี้ยงอยู่กลางบ้าน
เออ
เมื่อใดเลี้ยงกลางบ้านพ่อ
เมื่อวานนี่นะ
อืม
เจ้าตักบาตรเนี่ย ประตูประท้ายอ้อมจบเจดีย์แล้วก็เลยเลี้ยงปูกลางบ้านบัดนี้ที่เลี้ยงดอนปูใหญ่เฮาบัดนี้
ค่ะ อืม พ่อฝันบ่จ้ะ
ฝันดีอยู่นะแต่ว่าบ่ทันบ่ทันนี่ว่าให้ให้เลขหรอกแต่ว่าให้เลี้ยงปูนะ
พ่ออั่น
เพราะว่า
ฝัน
เรา
คล้ายๆปู
ดี
ความฝันให้ฟังก่อนแหนมเด็กจะตรงกับปูอะพอ
มา เออฝันคล้ายๆว่าฝันปูเขามาหาอยู่
ครับ ครับ
ว่าให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้กับ กับซุ่มเขามา ไปให้ ก้าวสอถอขอท่อเขานี่น่ะเข้ากันอยู่
ครับ
พ่อนี่ฝัน
อืม
พ่อฝันว่าจังไดจ้ะ
ฝันว่าเขาอั่นมาบอกพ่อใหญ่ไปเว้าให้แหน่ให้มันเข้าแหน่
อื
ไปจกเบอร์มือจกเบอร์นั่นล่ะ
ม
ครับ
ค่ะ ได้เบอร์ใดพ่อ
มานี่ก็เลยว่าให้อาวุโสจกก่อนเขาเจ้าเขียนเบอร์ลงใส่นั่น
ครับ
ให้เกียรติผู้เฒ่าว่าท่าน ผู้เฒ่าบัดจกว่าท่านนี่เปิด
ค่ะ
กำไว้บัดมือ ทุนเด็กน้อยมื้อนี้เขาบ่ได้เบอร์หนึ่งว่าเขาจะว่าอะไรว่าอ้าวดวงดีอยู่ได้เบอร์หนึ่งว่าท่าน
ครับอืม
งวดนี้สิมาตัวหนึ่งบ่พ่อเลขหนึ่งบ่
เออเออเลขหนึ่ง
เขาขอให้เลขหนึ่งมาแมันบ่
เลขหนึ่ง
เป็นรัฐบาลไทยนี่นะ
เลขรัฐบาลนี่นะ
โอ้จกได้เลขหนึ่งก็เลยว่าขอให้หนึ่งนี่มา
อืม
พ่อไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้อยู่ดอนโพตาได้เกินเกินกับปูไว้บ่งวดงวดนี้
งวดนี้นะเกินไปอยู่
<laughs> บอกปูว่าอย่างไรครับ
ไป มาเช้านี่ก็เลยว่าปูให้เขาเด้อวันที่หนึ่งงวด ที่เลี้ยงปูนี่ละ
ครับวันที่สิบหกนี่นะครับเนาะ
ไปต่อน้ำไปเฮ็ดเสาไฟไว้ ก็เลยว่า กันเขาติด เพราะว่าเขาที่ไปมุ่งต่อเอาไว้อีกมุ่งโดมออกอีก
ครับตลาดเพิ่นเนาะครับเนาะ
เออ
ให้มันกว้างขึ้น
ให้มันกว้างใหญ่ขึ้น
แต่ว่าเขาก็ขอไว้อยู่ดอกว่าให้โตได้มากก็
เออเขาว่าที่ เขาไปจุดแล้วนะมันได้หนึ่งสี่หนึ่งเท่านี้
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง เขากับบ่ว่าบ่พอให้ออกตัวนี้เด้อบ่
เขาก็บอกว่าละเขาก็ว่าให้ได้ละ ที่หนึ่งหมู่มื้อนี้
<laughs>
<laughs> ไปขอเรื่องงานเนาะครับนี่เนาะ
ขอ ขอเลี้ยงงาน
ขอเรื่องโชคลาภพร้อม
ขอให้ได้ที่ดึง มื้อนี้เนาะพอเนาะมื้อเลือกตั้งเนาะ
มื้อนี้ละมื้อเลือกตั้งเขาเจ้า
ขอพรกับปูดอนปูตานะคะ พี่น้อง
ที่แน่ๆก็คือปูให้มาสองปีซ้อนที่มาตาม ปีแรกแปดห้าห้าแปดปีที่สองเก้าเก้าศูนย์นะพ่อ
หกเก้าศูนย์
โอ้ยหกเก้าศูนย์ ก็มีคนโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพร้อม ปีที่ผ่านมานะครับ
นะซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดบ้านแล้วเขาเจ้าว่าที่มี ไม่ให้ฉลองให้ปู่
ครับ
ค่ะ
เขาเจ้าไปบอกปู่นี่กวนไว้ว่าท่าน
อืม
เลย ให้เด็กน้อยเอารถไปเจ็ด นั่นแหละ
เตรียมสถานที่เรียบร้อย
ป้าไว้ เออเรียบร้อยไปแล้ว
อ่ะผู้อยากได้ผู้ผู้ ใดอยากเดินทางมาเอาโชคเอาลาภกับดอนปูตาเดินทางมาได้ในวันที่สิบสี่นะพ่อเนาะ
แม่นวันพุธ
สิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับเดือนไกลๆนะครับอีกสองหมื่นสามหมื่นนะครับ
เออวันที่
ค่ะ
เพราะว่าปูเป็นให้โชคให้ลาภมาสองปีซ้อน ปีนี้จะเป็นปีที่สาม อ่ะสำหรับตัว
กัน ขอให้ได้เขาเลขหนึ่ง
ครับ
เขาเจ้ามีแต่เบอร์หนึ่ง
ครับ
เขาเจ้าเลยจุดธูปตัวนี้ไว้
อืมขอก็คือขอตัวนี้
เออ เออ ก็เลยเขาเท่าดิ
ครับ
ค่ะ
นี่เขาหนึ่งสี่หนึ่งก็เจ้าเฮ้อยู่ละ
อ่ะก็รอรุ่นนะครับว่ามัน
อ๋อ
เออ
จะตรงกันบอในวันที่สิบสี่นะครับนะหนึ่งสี่
เอาขอปูเพิ่นว่าขอปูเนี่ยคันเขาเขาเจ้าก็ที่ฉลองอย่างไงล่ะวันที่สิบสี่นี่
<laughs> ครับ ครับ
ตัวเลขนำโชคบ่พ่อ
เออเลขน้ำโศกเขาเจ้า
ครับ
ค่ะ
อันมันเขาทุ่ม สอท่อนายก
ครับ อืมมันก็จะสลองไงเลยอีกสองสามหมื่นเนาะพอเนาะ
แม่น
เอาผู้ใดอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภนะครับ เดินทางมาได้นะครับเพิ่นอยู่ไสมองได้ก็พอดอนปูตาเฮานี่
ดอนผู้ตาครับ
บ้านหยังเพิ่นสังกัดบ้านหยัง
บ้านโป่งเสียกโน่นไถโน่นทนทอง
ครับ
ค่ายทอง
ครับสามหมู่บ้าน
สามสามหมู่บ้านนี่นี่
ครับ เป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจ สามหมู่บ้านนะครับอยู่นี้เนาะ
สามหมู่บ้านนี่
พ่อเล่าความฝันย้ำให้ฟังใหม่นะจ๊ะ
เอาฝันว่าปูมาหาอยู่แต่ว่าหากพระในให้เลขแต่ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวมึงเลี้ยงปู
ครับ ครับ
อ๋อฝันอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ให้เลข
อืมเพิ่นก็เลยว่าจะหายอยู่
อ่า
ครับ
แต่ว่าเด็กน้อยเลยไปขอมาเช้านี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เอา
ก็เลยได้ตัวนี้
มันก็เลยหนึ่งสี่หนึ่ง
เลขตัวนี้
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ่อขอบคุณหลายๆจ้
เป็นตัวเลขนะครับเดิน
จ้าวันนี้ละ
า อันนี้เป็นความฝันของพ่อนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ
แต่รอรุ่นด้วยครับในวันที่
ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นไปขอพรกับดอนปูตาซึ่งขอโชคได้โชคของานได้งาน
สิบสี่นะครับสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ขอเงินได้เงิน
เลขดอนปูตานะครับ
แล้วก็ขออันตอนนี้เพิ่นขอในหน้าที่การงานเป็น
ที่แอดมินจะมาตาม โชคดีมาแล้ว
ตำแหน่งเนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้มันสิมีการเลือกตั้งก็คือ เลือกตั้งเอ่อ นายกแล้วก็สธถ้าเบิ่งเด้อว่าผลออกมาจะเป็นจังไดแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นในคลิปต่อไปสำหรับ
แต่เขาซุ่มทีมเบอร์หนึ่งก็เจ้าก็สิเฮ่ละ
<laughs> ถ้าเขาทีมเบอร์หนึ่งนี่ถือว่าปูซอยเลยเนาะ
เพราะว่าเขาเจ้า ขอปูอ่าอ่า
อ่าให้เพิ่นให้เพิ่นโชคดีเด้อให้ได้
เพราะมีสองทีมเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ให้ได้ที่ ให้ได้ที่ ให้ได้ที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ในที่หนึ่ง
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ